มาแล้ว Rainbow Friends Rainbow Friends นี่มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีผมพวกเรามาอยู่กันในช่อง แป๊บนึงเบาเสียงก่อน <laughs> วันนี้มาอยู่กันในช่อง KKGCH นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Friday Night Funkin' Rainbow Friends อ่ะ ไม่รอช้าไม่รีรอเสียนาฬิกาไปกันเลย แต่ก่อนอื่น ไปปรับไอ้นี่ก่อน ปรับ ดาวสกอร์เรียบร้อยแล้วโอเค ไป ปึ๊บ Story Mode เวะ อะไรนี่ <laughs> นี่มันครอบครัว Rainbow Friends มีเจ้าสีม่วงร้องไห้ เจ้าส่วนเจ้าบูมีครอบครัวแล้วนี่อะไรเนี่ยช่องอะไรวะ ดิซี่เหรอ Is yellow this is this yellow from Roblox Rainbow Friend maybe chapter 2 น่าจะเป็น chapter 2 และชื่อเพลงก็มีชื่อว่า Friend to Your End ที่เป็นเล่นในเนี่ยอ้าวเปลี่ยนโหมดไม่ได้ด้วย อ่ะ เล่น ไปเปลี่ยนโหมดไม่ได้ก็ต้องเขาบังคับให้เล่น normal อ่ะ มาจะเป็นไงวะ เดี๋ยวรอก่อน อ้าว จอขาวซะงั้นโอเคมา อะไรเนี่ย อะไรวะ กูชอบท่าเปิดตัวชิบหายเลย ผมชอบ ท่ากดขึ้นนะ ตลกดีอ่ะ ดูบูดูบู ผมอยากจะขำ อ่ะมา โอเค โอเคนะหายไปละ อ้าวโหเจ้ากีน เตอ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  เพิ่มเสียงหน่อย เออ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  เออเออเออ ไอคอนก็น่ากลัว เหมือนเป็นพวกหนอนอะไรอย่างงี้ เออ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  เออ มา เออ มาเลย โอ้ ไม่ยากไม่ยาก อ้าวเจ้าเลนมา ไม่ยากแต่ทำไมพลาด3ตัววะ เออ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 มา พลาดไป4ตัวเฉย ปึ๊บ ฮู้ ไอ้จิ้งเหลนเลย อ้าวหายไปละ ต่อไปใครสีม่วงแน่เลย เสียงคลานในท่อ เออ ว้าวอยากกับมอมมี่ลองเล็กเนี่ย ลูกศรเริ่มเร็วขึ้นนะ ความรู้สึกอะ เออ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  โอเค เอปึ๊บปึ๊บ เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดัง จึ๊บโอเค เออเออ โอเค ปูเป๊ะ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  ว่าเหมือนลงมามี่ลองเล็กอะ อ้าวจะบูกลับมาละ ตัวหลักตัวหลัก ว้าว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  โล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 อยู่ดีก็โหดขึ้นมา อะไรวะอยู่ดีๆก็โหดขึ้นมาเลย เอองูอ่ะ <laughs> ตอนท้ายอย่างฮาโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ free play ดู มีอะไรไหม มี secret อะไรไหมโอเคไม่มีเพลงลับ ก็ดี <laughs> ไม่ต้องอธิบายเยอะ โอเคเดี๋ยว ลองไปดูฉากตายกันเลยผมลองกดพลาดโอ้โหเออล้มล้มเออหัวทิ่มล้ม ล้ม <laughs> อ่ะเราก็ตายเลย ทำไมหัวบอยเฟน มีการมาเต้นโชว์ด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฮา โอ้ยมีการเต้นโชว์เต้นตามเขาดีกว่าโอปกรรมน้ำต่าง จะสายหัวไปนี่นี่นี่เป็นไง <laughs> อย่างฮาแล้วกด enter ดิ โอ้บอยเฟนกลับมา girlfriend อยู่ที่ไหลด้วยนั้นน่ะเพิ่งสังเกตเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ โอ้ขำไม่ไหว mod นี้โคตรขำ อยากให้ปล่อยตัวเต็มมาเหลือเกินนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบ ก็กดไลค์ถ้าเกิดใครชอบมากก็กด sub ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง mod นี้ทิ้งลิงก์ mod นี้ไว้ตรงด้านล่างโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย